ผมมีเรื่องต้องแจ้งให้คุณทราบ ลูกแก้ว
คะ
น็อต
ครับ
ดีดี
ว่าไงคะ
ได้มีการตรวจสอบพบว่ามีการกระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ผ่านระบบ Wi-Fi ของบริษัท จากการตรวจสอบระบบ ไอ พี แล้ว ผมถึงได้เรียกพวกคุณเข้ามาในวันนี้
อ่าฮะ
ข้อแรก บริษัทต้องโดนปรับ ห้าแสน บาท เนื่องจากไม่มีอุปกรณ์จัดเก็บการจราจรคอมพิวเตอร์อย่างต่ำ เก้าสิบ วัน
อ๋อ
หนึ่งในนั้นคือคดีหมิ่นประมาท และคดีอาญา แต่ถ้าสืบสวนกันไปแล้ว หาคนผิดไม่ได้ ผมโดนจับนะ
ไม่ได้ทำค่ะ
ไม่ยุ่งเรื่องการเมืองค่ะ เป็นกลาง
หน้าแบบผมเนี่ยด่าใครเป็นหรอครับ
โอเค งั้นผมโดนจับ โอเค งั้นผมโดนจับ
ไม่ได้ทำค่ะ
ไม่ยุ่งเรื่องการเมืองค่ะ เป็นกลาง
หน้าแบบผมเนี่ยด่าใครเป็นหรอครับ
Data Don't Lie กล่องเน็ต Ads Proof จาก SRAN ระบบเฝ้าระวังภัย และป้องกันภัยคุกคามระบบเครือข่าย สามารถวิเคราะห์ข้อมูลจราจรคอมพิวเตอร์ ที่เกิดขึ้นจากการใช้งานบนระบบเครือข่ายองค์กรได้ เพราะเราคือ Cyber ซี ซี ที วี ป้องกันไว้ก่อนเพื่อบริษัทที่คุณรัก ติดตั้งง่าย สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง สาม แปด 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 คลิกที่ด้านล่างได้เลยครับ